สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะชวนทุกคนมาทำปลาหมึกผัดกะปิกันค่ะ สูตรรับรองนะคะว่าสูตรนี้อร่อยไม่แพ้ร้านดังเลยนะคะ เริ่มต้นที่ปลาหมึกนะคะ เราจะใช้ปลาหมึกกล้วยนะคะ ประมาณ 400 กรัมนะคะ เพื่อนๆนำไปล้างด้วยส้มสายชูนะคะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นพอคำประมาณนี้นะคะ
แล้วก็จะมีน้ำปลานะคะ ซอสปรุงรส น้ำตาลทรายขาวค่ะ น้ำเปล่า มะนาวค่ะ ต้นหอมค่ะ หัวหอมแดง กระเทียมค่ะ พริกขี้หนูสวน พริกไทยขาวค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มตำเครื่องกันก่อนนะคะ เริ่มจากพริกไทยขาว ประมาณนี้นะคะ ตามด้วยพริกขี้หนูสวนกับกระเทียม หอมแดงนะคะ ใส่หอมแดงนิดนึง ตำพอแหลกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กะปิลงไปเลยค่ะ ใส่กะปิลงไปเลยนะคะ ก็จะเติมน้ำสะอาดลงไปนิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตักไปเตรียมสำหรับผัด
เริ่มผัดนะคะ เราจะใช้ไฟแรงในการผัดนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตั้งไฟให้ร้อนนะคะ ใส่ปลาหมึกลงไปก่อนเลยค่ะ
เราผัดปลาหมึกแค่ให้สะดุ้งไฟนะคะ
แล้วเราจะใส่เครื่องที่เราตำไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
ปลาหมึกเขาจะมีน้ำเยอะอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องเติมน้ำไปเลย
ตอนนี้เรามาปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ
น้ำตาลค่ะ เพิ่มความกลมกล่อม
ตามด้วยต้นหอมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราปิดแก๊สค่ะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะคะ 1 ซีก เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกัน
ข้าวอยู่ไหน?